แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะ วันนี้พรีเมียร์ลีกเป็น matchday ที่ 8 ละนะฮะสถานการณ์นะครับแมนซิตี้แม้ว่าแพ้สัปดาห์ที่แล้วก็ยังนำอยู่มี 18 แต้มกุ๊กไก่กับปืนใหญ่ฮะ17 จ่อคอหอยอยู่ด้วยโอ้โหพรุ่งนี้นี่อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้ด้วยฮะลิเวอร์พูลมี 16 แต้มฮะวิลล่ากับไบรตันมี 15 แต้มนิวคาสเซิลอยู่ที่ 8 นะมี 12 แต้มแมนยูอยู่ที่ 10นะมี 9 แต้มและเชลซีอยู่อันดับ 11 มี 8 แต้มนะ โซนตกชั้นตอนนี้เบอร์ลี่ 4 แต้ม บอร์นมัธ 3 แต้มแล้วก็เชฟยู 1 แต้มนะฮะอันตรายทั้งหมดเลยนะ วันนี้พรีเมียร์ลีก 6 คู่ครับมาดูครับว่าสกอร์ที่มีทางเป็นไปได้นี่จะออกหน้าไหนนะคู่แรกนี่ 18:30 น.ลูตันกับสเปอร์เราเห็นแล้วนะว่าลูตันมันแพ้เบอร์ลี่นี่ใช้ไม่ได้นะฮะโอ้โหน่าตกค้างคุณกล้าบุกไปชนะเอเวอร์ตันแต่มาแพ้เบอร์ลี่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นน้าแมวมองว่าเชฟยูฤดูกาลนี้รอดยากแล้วลูตันเนี่ยฤดูกาลนี้รอดยากนะฮะก็ เจอกับสเปอร์ฮะ7 นัดของสเปอร์นี่ไม่แพ้ใครเลยและยิงไม่เคยต่ำกว่านัดละ2ประตูด้วยแสบนะ กำลังฮอตสุดขีดฮะถึงจะเล่นที่เคนเวิร์ดโรดน้าแมวก็เชื่อว่ารอดยากนะเจ้าบ้านน้าแมวให้สเปอร์เนี่ยยิง2ลูกนี่แหละนะเพราะว่าค่าเฉลี่ยของลูตันก็โดน14ประตู จาก7เกมก็ 2.0 ประตูพอดีสเปอร์จะยิงได้2ลูกนะ ทีนี้มันลุ้นกันครับว่าจะ 2-0 หรือว่า 2-1 นะ มีแนวโน้มว่าจะ 2-0 ด้วยซ้ำนะฮะ ก็2สกอร์นี่ครับ คู่ต่อมาเบอร์ลี่กับเชลซีครับเบอร์ลี่นี่บุกชนะลูตัน 2-1 ละเล่นที่ บ้านตัวเองนะครับเทิร์ฟมัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมของกอมปานีมั่นใจแล้วนะฮะน้าแมวยังไม่เชื่อใจเชลซีเท่าไหร่วันที่เล่นกับฟูลแลมนี่ก็ ฟูลแลมก็ช่วยด้วยแหละ <laughs> ห่วยเองไงนะฮะเพราะฉะนั้นน้าแมวว่าชนะยากนะมีโอกาสที่จะจบ 1-1 นะครับ หรือถ้าชนะก็เต็มกลืนอ่ะ 1-0 ไม่ 1-0 ก็ 1-1 เชลซี 1-0 หรือไม่ก็จบที่ 1-1 นะฮะ เอเวอร์ตันกับบอร์นมัธเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ที่ 16 มี 4 แต้มบอร์นมัธอยู่ที่ 19 มี 3 แต้มเพราะฉะนั้นนี่คือบอล หนีตายที่มาเจอกันนะฮะเอเวอร์ตันนี่ทำให้แมวงงมากเลยโอ้โหฟื้นมาดีๆดูดีๆไปแพ้ลูตันในบ้าน 1-2 นี่ถือว่าเสียหายอย่างแรงนะฮะ ขณะที่บอร์นมัธ ยังไม่ชนะใครนะเสมอ 3 แพ้ 4 นะฮะคู่นี้ภาษีทางเจ้าบ้านยังดูดีกว่านะน้าแมวยังเชื่อใจใน โดมินิกคาร์ลูวินนะพวกนี้นะฮะเจมส์การ์เนอร์ดูกูเล่นะเป็นอาวุธหนักเลยฮะเดอะไวท์แม็กนิวพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเล่นในกูดิสันพาร์คน้าแมวเชื่อว่าเอเวอร์ตันมีโอกาสชนะ 1-0 หรือแย่นี่ก็คือเสมอ 1-1 นะครับ ฟูแล่มกับเชฟยู เจ้าสัวน้อยเตะในคาเวนคอตเทจกรุงลอนดอนยังดูหนักหน่วงกว่านะฮะวินิซิอุสจูเนียร์ พอจะยิงได้นะอีโวบี้ไปไลล่าแฮร์รี่วิลสัน แฮร์ริสันลีดเนี่ยปาลินยาพวกนี้ เชฟยูนี่เป็นบวยนะไปแพ้เวสต์แฮมเกมล่าสุด 0-2 ก่อนหน้านี้ก็เข้าตาเลยครับที่แพ้นิวคาสเซิล8ลูก ก็คือตกชั้นแน่นั่นหมายว่าเสร็จอีกอะ แต่ว่าฟูลแลมเป็นทีมยิงไม่เยอะเลยก็คงจะชนะไม่ 1-0 ก็ 2-1 นะครับ แมนยูกับเบรนท์ฟอร์ด แมนยูเมื่อกลางสัปดาห์นี้นำ2ครั้งแต่สุดท้ายแพ้กาลาตาซารายก็โอนาน่ามึงรับไปเต็มเต็มดาโลด้วยเละเทะเกมรับตรงนี้เป็นงานที่เทนฮากต้องแก้ไขนะฮะเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะมา5นัด ซึ่งก็ไม่เอามองว่าการไม่มีอีวันโทนี่กองหน้าอันดับหนึ่งเนี่ยเริ่มส่งผลนะทีเด็ดทีขาดยังไงแมนยูยังน่าเชื่อถือกว่าไม่ต้องเล่นดีมากครับเดี๋ยวยิงได้ แต่ก็คงจะโดนเขายิงด้วยนะฮะเพราะนั้นโอกาสที่แมนยูจะชนะไม่ 2-1 ก็ 3-1 เนี่ยมีเยอะนะครับ คู่ดึกวันนี้ฮะจะเป็นคริสตัลพาเลซเจอกันนอตติงแฮมฟอเรสต์มากัน 5 ทุ่มครึ่งพาเลซเล่นในเซลเฮิร์สปาร์คฮะดูน่าเชียร์กว่านะฮะพวกเขาเพิ่งบุกชนะแมนยู1-0ด้วยกำลังมั่นใจเลยครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ฮะนอกบ้านยังขาดความน่าเชื่อถือนะเจ้าป่าเวลาอยู่นอกบ้านนี่จะแพ้ง่ายกว่าในซิตี้กราวเยอะ ล่าสุดเล่นในซิตี้กราวนี่เหลือ10ตัวยังไม่แพ้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแมวเชื่อว่าฟอเรสต์ไม่น่าจะต้านอยู่นะ คริสตัลพาเลซครับชนะ 2-1 นี่คือสกอร์6คู่ในวันนี้นะฮะที่ ทำนายกันนะฮะเดี๋ยวรอดูครับใครที่คิดว่าแม่นก็เชิญนะมาทายแข่งกันนะแมวเลยแล้วดูว่าใครถูกมากกว่ากัน